รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน นายพิษณุ คามวาสี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดู่สหราษฎร์พัฒนาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 การนำเสนอผลการปฏิบัติงานแบ่งเป็น 4 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ ได้ดำเนินการบริหารการจัดการเรียนรู้ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 โดยได้มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรท้องถิ่น ที่นำนโยบายเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ตอบสนองต่อสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ ท้องถิ่นเดย์ต้องเป็นสับปะรด เกิดเป็นนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มโรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนผ่านกิจกรรม ชุมชนวิชาชีพ และการนิเทศภายในของฝ่ายบริหาร ทำให้กระบวนการจัดการเรียนรู้มีพัฒนาเป็นไปตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 100% ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ ทักษะ กระบวนการ และเจตคติที่ดี เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา ทั้งด้านกระบวนการ ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน มีการระดมจัดหาเทคโนโลยีจากภายนอก เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ การเรียนการสอนโดยใช้ iPad ในห้องเรียนพิเศษ ที่เน้นการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่จัดการเรียนการสอนด้วย STEM และจัดหาสนับสนุนการใช้ระบบบริหารงานโรงเรียน S2M ในการจัดทำ จัดเก็บข้อมูลเอกสารวิชาการอย่างเป็นระบบ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานอื่น ๆ ได้ตามความเหมาะสม ถูกต้องและทันเวลา 2. ด้านการบริหารงานบุคคล ได้ดำเนินพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล การพัฒนานวัตกรรมและสื่อ ประกอบการเรียนการสอน ให้ตอบสนองต่อผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งวิชาชีพ มีการส่งเสริมการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบ มีการส่งต่อและสนับสนุนในด้านต่างๆ อย่างเต็มศักยภาพ และปรับปรุงทะเบียนประวัติ อัตรากำลัง ให้สอดคล้องและเหมาะสม และเป็นปัจจุบัน สามารถเรียกใช้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ถูกต้อง และสนับสนุนโครงการโรงเรียนดิจิทัล โดยการนำเทคโนโลยีการจดจำนิ้วมือและใบหน้า ในการบันทึกการเข้าปฏิบัติงานประจำวันของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และกำลังอยู่ในช่วงการพัฒนางาน เพื่อพัฒนาระบบสู่นักเรียนต่อไป 3. ด้านการบริหารงบประมาณ ได้ดำเนินการด้านการจัดทำงบประมาณตามแผนงาน และโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการเบิกจ่ายงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติ มีความเป็นปัจจุบันของทะเบียนบัญชีเงินคงเหลือประจำวัน และประจำเดือน สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่พัสดุ และเจ้าหน้าที่ครุภัณฑ์ ให้สามารถทำงานต่อเนื่องกันอย่างเป็นระบบ สามารถรายงานผลการใช้งานและการดำเนินงานได้ 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ของสถานศึกษา ได้แก่ การปรับปรุงลานจอดรถรับส่งของนักเรียนระดับประถมวัย ปรับปรุงเส้นทางการสัญจรภายในสถานศึกษา โรงจอดรถ ตลอดจนการแก้ไขปัญหาการระบายน้ำในช่วงฤดูฝน เพื่อลดปัญหาให้กับผู้เรียน บุคลากร และผู้ที่มาติดต่อราชการ นอกจากนี้ยังต่อเติมทางเดินมุงหลังคา ตั้งแต่ทางเข้าโรงเรียน เพื่อรองรับการสัญจรทางเท้าของนักเรียนที่ผู้ปกครองมาส่ง ให้ลดอุบัติเหตุทางถนน ภายในโรงเรียนให้เป็นศูนย์ และกันแดดกันฝนให้กับผู้ใช้งานทุกคน และได้ปรับปรุงพัฒนาห้องสำหรับการใช้ทำงานของคณะครู และบุคลากรทางศึกษาทุกท่าน เพื่อใช้ในการอยู่เวรยามในวันหยุด ห้องพักผ่อน เพื่อผ่อนคลายจากการสอนและการใช้ประชุมย่อย ในทุกๆการปฏิบัติหน้าที่ที่ส่งเสริมกันเพื่อเป็นบันได ร่วมก้าวเข้าสู่เป้าหมายที่ตั้งร่วมกัน ภายใต้นาม บ้านดู่สหราษฎร์พัฒนาคาร ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม